พี่น้องประชาชนเคยสังเกตไหมครับ ว่าเดี๋ยวนี้ มีใครก็ไม่รู้ พยายามมาขอให้เรารับเป็นเพื่อน พยายามแอดเข้ามาในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ วันนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะขอเตือนภัย 5 บัญชีโซเชียลอันตรายที่อาจเป็นมิจฉาชีพ 1. หนุ่มหล่อสาวสวย อันนี้จะพยายามสานสัมพันธ์กับเรา สุดท้าย จะหลอกลวงให้เราโอนเงิน หรือไม่ก็ให้เราส่งคลิปหรือภาพลามกให้เขา 2. อวดร่ำอวดรวย ส่วนใหญ่จะอ้าง ว่ามีการลงทุนที่ได้ผลตอบแทน สูงในระยะเวลาสั้น นั่นคือการหลอกลงทุนออนไลน์ 3. ต่างชาติวัยเกษียณ แชทหวานหยดย้อยกับสาวไทย สุดท้าย ให้เหยื่อโอนเงิน โดยอ้างเหตุต่างๆ อย่างนี้เขาเรียกว่า romance scam หรือหลอกรักออนไลน์ครับ 4. หน่วยงานรัฐปลอม รับความช่วยเหลือ มิจฉาชีพจะพยายามอ้างตัวเป็นหน่วยงานของรัฐ รับแจ้งความออนไลน์ หรือจะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อ สุดท้ายก็จะอ้างว่ามีค่าใช้จ่ายในการติดตามคดี หรือไม่ก็หลอกลวงเป็นตัวเงิน หรือหลอกลวงเรื่องข้อมูลส่วนตัว 5. แอคหลุมแอคปลอม ไม่มีตัวตน วันๆแชร์แต่ข่าว แชร์แต่ของอร่อยสถานที่ท่องเที่ยว สุดท้ายเอารูปเราไปใช้ในการหลอกลวงผู้อื่น อันตรายทั้งหมดทั้ง 5 อย่างเลยครับ ต้องระมัดระวัง ไม่คุย ไม่รับแอด แล้วท่านจะปลอดภัยจากบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ปลอม ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ